สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป สามทุ่มเศษๆนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด วันเสาร์ครับ วันนี้ยังอยู่ที่เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็มีหลายคนยังไม่เข้าใจ เงินเข้าสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับใครไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ แต่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ หรือบางคนไม่มีบัญชีพร้อมเพย์แต่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้ว เงินก็จะเข้าบัญชีบุคคลอื่น หรือเงินก็ก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ในกรณีที่ไม่มีพร้อมเพย์นะครับ นี่แหละครับเขาโอนไปแล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ทีนี้มีคนยังไม่เข้าใจคิดว่าอันที่หนึ่งคิดว่าต้องได้ทุกคน นะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน ฟังก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง และยังมีบางคนบอกว่าเป็นข่าวปลอมอีก คือขอเรียนตามตรงครับของเรานี่ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป นี่ เวลาเรานำเรื่องอะไรมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนี่ เราถือว่าท่านผู้ชมทางบ้านนี่ เป็นคนสำคัญที่สุด เราไม่อาจจะโกหกท่านได้ เพราะถ้าเราโกหกท่านวันนี้วันหน้าไม่มีคนมาดูเรา เราบอกตามตรงว่าเราทำคลิปช่องทางช่อง YouTube นี่ เราทำในฐานะยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ทำแล้วเพื่อหารายได้จากการสร้างคลิปให้ท่านชมนะครับ ท่านชมคลิปไปท่านก็ได้ความรู้ไปได้ข่าวสารที่เป็นความจริงไป แต่ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นปรากฏในคลิปของท่านในขณะที่ท่านชมนั่นแหละนี่เราได้ รายได้จากการโฆษณา ซึ่ง YouTube เขาแบ่งปันให้เรา นะครับ ถ้ามีคนดูมากเราก็ได้มาก มีคนดูน้อยเราก็ได้น้อย เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาข่าวปลอมมาให้ท่านฟังมาให้ท่านดู เพราะถ้าเอาข่าวปลอมมาให้ท่านฟังมาให้ท่านดู วันหน้าใครจะมาดูเรา เราก็ไม่ได้ตังค์นะสิ เพราะฉะนั้นวิธีคิดของเรานี่คิดว่าจะต้องเอาเรื่องจริงเท่านั้นมา เพราะคนที่ติดตามมาโดยตลอดจะทราบว่าเราเราความจริงมาเล่าให้ฟัง พอเขาทราบว่าเราเอาความจริงมาเล่าให้ฟัง เขาก็จะติดตามฟังต่อๆไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีคิดของเรา ไม่ใช่คิดว่าจะเอาข่าวปลอมมาพูดให้ท่านฟัง เพราะว่าเวลาเอาข่าวปลอมมาพูดให้ท่านฟังไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมผู้ฟัง และตัวเราเองผู้พูดก็ไม่มีประโยชน์ เพราะต่อไปจะมีคนมาฟังเรา รายละเอียดของข่าวนี้ครับ จริงๆแล้วกรมบัญชีกลางเขาขึ้นข่าวทาง เฟซบุ๊ก กรมบัญชีกลางตั้งแต่กลางเดือนเมษายนโน่นเขาขึ้นข่าวตั้งแต่เนิ่นๆให้คนเตรียมตัวเพื่อรับ ใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็จะได้ผูกพร้อมเพย์ทันอะไรทำนองนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็จะยืนยันตัวตนทันทันเขาขึ้นข่าวไว้ทาง เฟซบุ๊ก กรมบัญชีกลางตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เราจะแนบลิงก์ของ Facebook กรมบัญชีกลางไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ ท่านลองไปกดดู Facebook กรมบัญชีกลาง ที่เขาโพสต์ข่าวนี้ไว้ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนะครับไปกดดูนะครับ ที่คอมเมนต์แรกก็วางไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็วางไว้หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับต่อมา จะเล่าประเด็นที่หลายคนยังไม่เข้าใจว่าคิดว่าต้องได้ทุกคน ไม่ใช่อย่างนั้นจะมีคนได้คนไม่ได้นะครับ คนได้น้อยได้มากไม่เท่ากันฟังครับ คุณคุณสมบัติของคนที่จะได้นะครับ คุณสมบัติแรกเลยนะครับก็คือท่านต้องได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบปีหกสิบก็พูดง่ายๆว่าท่านมีบัตรเก่า เป็นคนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่ามีบัตรเก่านะครับอันที่หนึ่ง และก็อันที่สอง ท่านต้องได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วย สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ท่านก็ต้องได้ด้วยนี่จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับ คือมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสองรอบคือสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ใหม่ ซึ่งสิทธิ์เก่านั้นเขายกเลิกการใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ส่วนสิทธิ์ใหม่คนที่จะได้เงินก็คือจะต้องยืนยันตัวตนภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด และผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วจึงจะได้เงินนะครับส่วนคนไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ก็ต้อง ทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเงินก็จะเข้าบัญชีบุคร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่ท่านแจ้งเรื่องไปสำนักงานคลังจังหวัดถ้าท่านเป็นชาวต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าท่านเป็นชาวกทม ก็แจ้งเรื่องไปกรมบัญชีกลางถ้าท่านไม่มีพร้อมเพย์เงินก็จะเข้าบัญชีร่วม กับบุคคลอื่น หรือเงินก็จะเข้าบัญชีบุคคลอื่น ส่วนใครไม่ทำทั้งสองอย่างพร้อมเพย์ก็ไม่มีบัญชีร่วมก็ไม่มีไม่ทำไปแจ้งเรื่องไปให้โอนเข้าบัญชีนั้นบัญชีบุคคลอื่นที่จะให้แจ้งโอนเข้าบัญชีนั้นก็ไม่มีก็ไม่ได้เงินนะครับเอาสรุปคุณสมบัติแรกจะต้องมีทั้งบัตรเก่าและสิทธิ์รอบใหม่ก็ได้และยืนยันตัวตนไม่ช้ากว่า ยี่สิบหก เมษายน หกเจ็ด นะครับ ทีนี้ นอกจากจะมีสิทธิ์เก่าและ ได้รับสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ใหม่แล้วนะครับ จะต้องมีเงินเหลือ ในบัตรเก่าด้วย เงินเหลือในภาษาทางราชการเขาเรียกว่า e-money ที่ผ่านมาเราทำคลิปเราไม่พยายามพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราไม่อยากพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าคนฟังก็เป็นคนไทยเราจึงใช้คำว่าใครมีวงเงินกดเงินสดเหลืออยู่ในบัตรเก่า แต่ภาษาราชการเขาเรียก e-money อ่าวันนี้พูดเลย ทีนี้ใครมีเงินวงเงินกดเงินสดเนี่ยเหลืออยู่ในบัตรเก่าจึงจะได้วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี่นะครับไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนใครไม่มีเงินเหลือในบัตรเก่าก็ไม่ได้นะครับซึ่ง ซึ่งนะครับ เงินในบัตรเก่านี่ บางคนก็ไม่มีเหลือสักบาทเลยเงินวงเงินกดเงินสดในบัตรเก่านี่หรือว่าเงิน e-money เนี่ยมันไม่เหลือในบัตรเก่า พอมันไม่เหลือในบัตรเก่าแน่นอนครับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ไม่ได้เงินครับเพราะอะไรครับเพราะเวลาเขาโอนเงินให้นี่เขาโอนเงินท่านที่มีในบัตรเก่าเนี่ยเอามาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ และเอามาเข้าบัญชี ใครไม่มีพร้อมเพย์ก็โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่ท่านเคยแจ้งเรื่องไปคลังจังหวัดไว้ แจ้งบัญชีไหนเขาก็โอนบัญชีนั้นนะครับ อ้าวเห็นไหมครับก็ไม่มีคนได้เพราะคนที่ไม่มีเงินเหลือในบัตรเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา ทีนี้คนมีเงินเหลือในบัตรเก่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เท่ากัน มีคนได้ตั้งแต่หนึ่งบาทไปจนถึงหลักหลายพันอันนั้นแล้วแต่ว่าเงินในบัตรเก่าเนี่ยถ้าเหลือกี่บาท เหลือยี่สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทเหลือร้อยก็ได้ร้อยเหลือสองร้อยก็ได้สองร้อยเหลือพันก็ได้พันทำนองนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่คอมเมนต์มาบอกว่าเป็นข่าวปลอมเนี่ยลองไปอ่านคลิป ลองไปดูคลิปก่อนๆที่เราขึ้นไปแล้วไปอ่านดูคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยมันจะมีคนได้คนไม่ได้บางคนก็บอกว่าไม่ได้เลยบางคนก็บอกว่าได้ยี่สิบบาทบางคนก็บอกว่าได้แล้วสี่ร้อยอะไรก็ก็ประมาณนั้นคือถ้าเป็นข่าวปลอมมันจะไม่มีคนได้สักบาทเลยถูกไหมครับแต่ถ้ามีคนได้คนไม่ได้มันก็เหมือนเราพูดอยู่ขณะนี้แหละคนไม่ได้ก็คือคนวงเงินกดเงินสดไม่เหลือจากบัตรเก่ามันก็ไม่ได้นะครับ คนได้น้อยก็คือคน วงเงินกดเงินสดเหลืออยู่ในบัตรเก่ามันมีน้อยก็ได้น้อย คนได้มากถึงหลักพันอย่างนี้ก็มีเงินมากเหลืออยู่ในบัตรเก่านะครับ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาจะมีการโอนเก็บตกอีกใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่และมีบัตรคนจนบัตรเก่าวงเงินเหลืออยู่ในบัตรเก่าก็มีแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาไม่ได้รับการโอน มันเกิดจากโอนผิดพลาดประเด็นที่หนึ่งโอนไม่สำเร็จ ก็ทำให้ไม่ได้รับเงินเขาจะโอนเก็บตกอีกยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดนะครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก ใคร ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ ยืนยันตัวตนภายในไม่เกินยี่สิบหกเมษายนแล้วแต่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ ก็ไม่ได้เงินเพราะนั้นถ้าอยากได้เงินวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดก็สามารถผูกพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์เลขบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชนผูกได้ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปที่ธนาคาร บัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านใช้อยู่เป็นบัญชีส่วนตัว และ ท่านยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเลยก็ไปติดต่อที่ธนาคารนั้นนำนำบัญชีธนาคารไปแล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนไปไปผูกพร้อมเพย์ไว้ตั้งแต่บัตรนี้ ผูกไม่ช้ากว่าสิบเก้ามิถุนายนหกเจ็ด เขาก็จะโอนเก็บตกอีกครั้งยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ ส่วน ใครถ้าไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้เนื่องจากไม่มีบัญชีธนาคาร และก่อนหน้านี้ท่านไม่เคยยื่นหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือไม่เคยยื่นหนังสือยินยอมให้เข้าบัญชีบุคคลอื่น ถ้าไม่สามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้หรือหรือไม่สามารถไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์ได้ ก็ต้อง ต้องให้บุตรหลานหรือตัวเองก็ได้ไปขอหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือไปขอหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นจากธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วมากรอกรายละเอียดพร้อมแนบพร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้อง เอกสารที่เกี่ยวข้องมันจะมีอธิบายอยู่ในแบบฟอร์มหนังสือนั้นแล้วก็ส่งถึงกรมบัญชีกลางภายในไม่เกินสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับเขาให้ส่งที่กรมบัญชีกลาง ภายในไม่เกินสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดก็จะได้เงินยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดถ้าท่านมีวงเงินกดเงินสดเหลืออยู่ในบัตรเก่านะครับจึงไปทำนะครับ แต่ทำไว้เลยก็ดีเพราะว่าถ้ามีวงเงินกดเงินสดเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเงินมันจะเข้าบัญชีนั้นนะครับ เงินอื่นๆนอกเหนือจากเงินนี้นะครับ ทีนี้ถ้าท่านเป็นชาวต่างจังหวัดทุกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์และไม่ผูกพร้อมเพย์แน่นอน และไม่เคยทำเรื่องยื่นยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นและไม่เคยทำเรื่อง ยื่นไปคลังจังหวัดยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นพร้อมเพย์ไม่ผูกแน่นอนเพราะไปธนาคารไม่ได้ก็ไปทำครับให้บุตรหลานเรื่องใครก็ได้ไปขอแบบฟอร์มหนังสือจากธนาคารกรุงไทย เสร็จแล้ว ก็มากรอกรายละเอียดแล้วก็ส่งถึงคลังจังหวัดภายในไม่ช้ากว่าสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นตามที่ท่านทำหรือเงินเข้า บัญชีบุคคลอื่นตามที่ท่านทำครับส่งไปคลังจังหวัดภายในไม่เกินสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดท่านก็จะได้เงินยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดในกรณีถ้าท่านยังมีวงเงินกดเงินสดเหลืออยู่ในบัตรเก่านะครับ อันนี้ก็คือถ้าท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบก็จะเข้าใจตามนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชม ท่านใดที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นครับ สวัสดีครับ